Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast brought to you by Ananda Development คิดเพื่อชีวิตคนเมือง ซื้อคอนโดติดรถไฟฟ้าและบ้านทำเลเมือง เลือกอนันดาเท่านั้น ทำเลสะดวกสบายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ห้องพร้อมอยู่ตกแต่งครบ ให้เลือกหลากหลายดีไซน์ หลายทำเล อนันดา Development Urban Living Solutions ที่อยู่อาศัยสำหรับคนเมือง สวัสดีครับ five minutes นะครับ วันนี้เอาบทความจากโทมัสออปปองนะครับ เป็นข้อคิดสั้นๆนะฮะที่เขาเขียนไว้น่าสนใจดีนะครับ ไปแบบเร็วเลยนะฮะ ข้อที่หนึ่งนะครับ เมื่อลมมันแรงพายุมันแรงเนี่ยให้คุณหลบไปก่อนนะครับ คืออันเนี้ยมันก็คือการเปรียบเทียบนะว่าเฮ้ยบางทีอะ เวลา มันมีอะไรสักอย่างที่มันแรงอยู่อะนะครับ อย่าไปปะทะ เพราะบางทีปะทะเนี่ยมันไม่คุ้มอะมันมันมันทำให้เราแบบ เสียในของที่ไม่ควรจะเสียอ่า ข้อต่อมานะครับ คือ คุณจะทำอะไรเนี่ยนะฮะลองนึกถึงว่าธรรมชาติของเรื่องนี้เนี่ยมันควรจะเป็นยังไง อย่าฝืนธรรมชาติมากในที่นี้ก็คือว่า ในบางครั้งเนี่ยนะครับ เรื่องแบบเนี้ยมันมีผมใช้คำว่ามี nature ของมันอยู่ นะครับยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเรากำลัง อยู่นั่งอยู่ในที่ประชุมคณะกรรมการที่กำลังจะตัดสินใจเรื่องอะไรใหญ่ๆอยู่คุณต้องเข้าใจ nature ก่อนนะไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีความคิดของตัวเองแต่คุณต้องเข้าใจ nature ก่อนว่าตอนนี้มันกำลังเกิดอะไรขึ้นอยู่ลักษณะแบบนี้มองไปข้างหน้าหนึ่งช็อตว่ามันจะพาไปสู่อะไรนะครับ แล้วพยายามเข้าใจเรื่องนี้ แล้วตัดสินใจบนความเข้าใจในการมองไปข้างหน้าไม่ใช่สิ่งที่เราคิดแค่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นมันต้องเอาเรื่องนี้เข้ามา ประกอบด้วยนะครับ ข้อต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าระวังสิ่งที่เรียกว่า victim to victory mindset คืออย่างนี้ เวลาคุณประสบความสำเร็จนะนะฮะ มันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับแต่ เวลาประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็มีเรื่องร้ายเกิดขึ้นได้เหมือนกันก็คือความทะนงตนของเราว่าฉันเก่งนะครับในความเป็นจริงแล้วเนี่ย การประสบความสำเร็จของเราส่วนใหญ่ นะครับ มาจากความเก่งของเราหรือเปล่าก็ส่วนหนึ่งนะฮะแต่มันมาจากหลายปัจจัยประกอบกันนะครับแทนที่เราจะทะนงตนว่าฉันโคตรเก่งเลยเนี่ยนะฮะสิ่งที่ดีกว่าก็คือว่าลองศึกษาดูซิว่าปัจจัยเหล่านั้นของความสำเร็จเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากอะไรบ้างแล้วเราสามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้อีกหรือเปล่า ข้อต่อมาตรงไปตรงมามากเลยฮะเวลาอยู่ในสถานการณ์ใดๆก็ตามเนี่ยพยายาม proactive คือคืออย่าปล่อยให้เรื่องมันเกิดขึ้นก่อนนะแล้วคุณเข้าไปจัดการคุณมองแล้วเฮ้ยเรื่องนี้มันต้องเข้าไป take action ก่อนให้เข้าไปจัดการก่อน นะครับ ข้อต่อมาครับยิ่งคุณมีความยึดติดกับผู้คนหรือสิ่งของมากเท่าไหร่จะทำให้คุณทุกข์เท่านั้นอันนี้มีความเป็นธรรมะมากข้อต่อมานะครับสิ่งที่คุณต้องทำให้ชัดเจนมากๆคือ ความต้องการของคุณและคุณค่าของคุณและ limit ของคุณสามอย่างนี้ needs value limit นะฮะคุณมีอะไรบ้างความต้องการของคุณคืออะไรคุณจะได้รู้ว่าคุณใช้ทรัพยากรของคุณไปถูกเรื่องหรือเปล่านะครับสองคุณค่าของคุณคืออะไรไอ้ของแบบนี้คุณจะทำไอ้ของแบบนี้คุณจะไม่ทำในสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวานคุณจะเลือกทำหรือไม่ทำอะไรอันนี้คือคุณค่านะครับ limits ก็คือขอบเขตของเราเราได้แค่นี้นะครับเกินกว่านี้เราจะไม่ทำให้ทุกคนอื่นที่อยู่รอบตัวเรารู้ด้วยนะครับอีกอันหนึ่งก็คือทำให้การทำ mindfulness เนี่ยคือการทำให้สภาพจิตใจของเราสงบซึ่งส่วนใหญ่มันก็ง่ายสุดก็คือนั่งสมาธิเนี่ยนะครับให้เป็นนิสัยที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งของเรา นะฮะ ข้อต่อมาพัฒนาความสามารถในการประเมินความเสี่ยง แบบรวดเร็ว ในหลายๆสถานการณ์เวลาเรามองเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยคนที่ฝึกประเมินความเสี่ยงตลอดเนี่ยนะครับเขาจะรู้เลยว่าเรื่องประมาณนี้ แย่ที่สุดคืออะไร และได้ดีที่สุดคืออะไรคุ้มไหมที่จะทำนะครับในเชิงของการลงทุนในธุรกิจเนี่ยเราทำแบบนี้อยู่ตลอดอยู่แล้วแต่ทุกเรื่องจริงๆควรทำหมดนะเช่นสมมุตินะฮะ เอาอะไรดีอะอ่ะคุณจะออกเรือ อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ไกลตัวนิดนึง จะออกเรือเนี่ยนะฮะคุณมีข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับสภาพอากาศเกี่ยวกับความต้องการที่จะต้องออกเรือเพราะจะต้องไปทำอะไรสักอย่างภารกิจ และนู่นนี่ต่างๆเนี่ยคุณประเมินทั้งหมดเนี่ยแล้วคุณตัดสินใจได้เร็วขนาดไหนว่าเรือควรจะออกหรือไม่ออก อ่ะนะครับอีกการหนึ่งนะครับเวลาคุณต้องการอะไร คุณต้องให้คนอื่นรู้เพราะหลายคนเนี่ยใช้วิธีการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ อ้อมๆนะฮะ เฮ้ยคนบางทีอ้อมๆไม่ใช่ทุกคนเขาจะแปลภาษาอ้อมของคุณถูกใช่ไหมออกถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้รู้เลยว่าเฮ้ย คุณต้องการอะไร นะครับข้อต่อมาครับ ฝึก minimalist mindset นะฮะ คืออันเนี้ยมันไม่ใช่แค่ว่าคุณจัดบ้านให้เรียบร้อยนะมันคือแบบว่าให้รู้อะว่า ว่าชีวิตคนเราเนี่ย เราอยู่ได้ด้วยด้วยของไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่าการที่เราไม่ฝึกอันนี้อยู่บ่อยๆโดยเฉพาะในโลกของการเปรียบเทียบในโลกของโซเชียลมีเดียในโลกของคนที่มีแต่คนใช้เงินเยอะๆเนี่ยนะฮะ เราจะไปใช้เงินใช้ของใช้เวลาใช้ทรัพยากรกับเรื่องที่มันไม่จำเป็น นะครับต้องระมัดระวัง นะครับข้อต่อมาฝึก deep talk ให้เป็น deep talk คือการพูดคุยกับอีกฝั่งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ยที่ลงไปในเชิงลึกจริงๆแล้วเข้าใจถึงที่มาที่ไปนะครับ แรงผลักดันที่ทำให้เขาเกิดเรื่องนี้ความกลัวของอีกฝั่งหนึ่งความคาดหวัง ความฝันอย่างเงี้ยเรียกว่า deep talk นะครับ ข้อต่อมา ให้รื้อฟื้นดูว่ากระบวนการในการตัดสินใจของคุณน่ะว่าถ้าจะตัดสินใจจะไปหรือไม่ไปหรือไป A ไป B ไปซ้ายไปขวาเนี่ยกระบวนการนี้ซึ่งเรามีมาตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยนะครับ มันยังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่า ข้อสุดท้าย สร้าง ความสามารถในการ ปัดแผล ทำแผลตัวเองและลุกขึ้นมาให้เร็วความหมายคือมันคือ resilience ที่เราพูดกันนี่แหละคือล้มได้แต่ต้องยืดหยุ่นและต้องลุกเร็วและต้องไม่เขาเรียกว่าไม่พะเนาพนอกับเรื่องพวกนี้มากนะฮะ เจ๊งไปจบเริ่มใหม่ นะครับเรียนรู้จากมันเราเริ่มใหม่อย่าไปโวยวายอย่าไปอะไรมากเพราะไม่มีประโยชน์ นะครับสิ่งที่มีประโยชน์ก็คือว่าทำยังไงเราจะฝึกตัวเองให้ลุกขึ้นมาเร็วต่างหากนะครับขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast presented by Ananda Development คิดเพื่อชีวิตคนเมืองซื้อคอนโดติดรถไฟฟ้าและบ้านทำเลเมืองเลือกอนันดาเท่านั้นทำเลสะดวกสบายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ห้องพร้อมอยู่ตกแต่งครบให้เลือกหลากหลายดีไซน์หลายทำเลอนันดา Development Urban Living Solutions ที่อยู่อาศัยสำหรับคนเมือง